สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มีอ่าสามสิบหกแรง เอส พี เข้ามาใหม่หนึ่งรายการนะครับผม ตอนนี้เป็น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้ครับ รถเครื่องเดิมนะครับผม เครื่องเกียร์ดีครับผม เครื่องเดิมๆ เครื่องไม่เขงไม่ไอครับผม เจ้าของเดิมมีสาดสีคานล่างมาเล็กน้อยนะครับ มีสาดสีส่วนฝากระโปรงสีสันเดิมครับ บังโคลนสีสันเดิม ครอบคอนโซล ครอบเรือนไมล์สีสันเดิม สีเทาสีสันเดิมหมดนะครับผม อันนี้เครื่องเดิมๆครับ ไม่มีรอยแกะรถไม่เคยตัดท่อนนะครับ เกียร์เกียร์ไม่ไม่มีรอยเปิดนะครับผม เครื่องเกียร์ดีครับ ด้านหลังเจ้าของเดิมตรงนี้สาดสีมานะครับ เป็นสีดำตัวนี้เลยเก็บเป็นสี สีส้มแล้วก็สีเทาเดิมให้นะครับ ยางหน้าไม่ถือว่าสวยมากนะครับ ดอกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ยางหลังประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เป็นยางเดิมพร้อมรถ อ่า ยี่ห้อบิสโตน ซีลล้อฝั่งขวาไม่เคยแกะนะครับ ฝั่งซ้ายแกะแล้ว ฝาไฮดรอลิกไม่เคยเปิดนะครับผม หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่เป็นแบบไฟเบอร์แล้วนะครับผม หลังคาไฟเบอร์ อุปกรณ์ที่ติดมาก็เป็นด้านหน้าตราช้าง ผานหลังเป็นผานห้านะครับผม เป็นตราช้างเฮฟวี่พัทครับ ใบสวยทุกใบครับ โครงสวยครับผม คันนี้จดทะเบียนปีห้าหก เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม เครื่องเกียร์ดีครับผม เฟืองท้ายเงียบนะครับคันนี้ครับผม ไฮดรอลิกดีหางหลังไม่กระตุกนะครับ ท่านใดที่หาอยู่ก็แวะมาชมได้นะครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ครับผมอยู่ในอำเภอเบญจลักษ์นี่แหละครับบ้านเสียวตำบลเสียวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม ท่านใดมาไม่ถูกมาไม่ถึงยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ร้านก็พอมีรุ่นอื่นอยู่นะครับผม สามสี่สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ครับผม สี่สิบห้า แรง สามสิบหก แรง สนใจคันไหนก็แวะมาชมได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปไม่เจ็บไม่จน จากใจ พี ซี Tractor ครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ